สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ตอบคำถาม
แฟนคลับ
แฟนคลับเพิ่นแหน่
จ้ะ เพิ่นว่าจั่งใดจ๊ะ
เพิ่นว่าจั่งใดจ๊ะ เอ่อ
เล่นเพลงก็มาพอดีเนาะ
คำถาม คำถามนี้ถ้าเป็นแฟนคลับหนูอีหลี
อืม
เพิ่นจะรู้ ส่วนมากเพิ่นรู้หรอก
จ้ะ
แต่ว่าคนนี้บ่รู้เพิ่นพึ่งเข้ามาเบิ่งหนูบ่หรือว่าจั่งใดก็บ่รู้
อืม
เพิ่นบอกว่า
ว่า
หัดให้ลูกพูดไทยบ้างนะครับ
อ้าว อันนี้หนูไม่รู้จะตอบยังไงแล้ว
ทำไมอะ ทำไมไม่ตอบ
ก็ ตอบบ่อยมาก <chuckles> คำถามนี้ได้ตอบบ่อย ให้แฟนคลับหนูตอบเสีย
อา
อันนี้นะ ให้แฟนคลับตอบ
อ้าว
<chuckles> หนูไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
เว้าง่ายง่ายจั่งซี้ก็ได้หวา
แม่น
ก็ตอบเพิ่นแหน่
ก็พูดอะได้ค่ะ ภาษาไทยพูดได้
อา เพิ่นบอกให้แม่หัดให้หนู
ภาษาไทยมันก็
หัดให้หนูพูดไทย
พูดได้ค่ะ
อืม
แม่ก็
เอาอย่างงี้เอาอย่างงี้
สอนมาเรียบร้อยแล้ว
เพิ่นต้องมาเป็นแฟนคลับตัวยงหนูก่อน
อืม
เพิ่นต้องมาเป็นแฟนคลับตัวยงหนูก่อน เพิ่นจะได้รู้ แล้ว แล้วเพิ่นจะได้เปลี่ยนคำถาม
ใช่
อันนี้ให้แฟนคลับหนูมาช่วยตอบหน่อย
ใช่
ว่า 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 ว่าจะมีใครตอบว่ายังไงบ้าง
ใช่แล้ว เคไหม
หือ
เคไหม
ว่า
ให้แฟนคลับมาตอบไง
แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งจั่งใดคนเขาย่างผ่าน
อืม เอาอย่างงี้ แฟนคลับ
มาตอบจ้ะ
อ่ะ อีหล่าบอกเพิ่น บอกแฟนคลับ
ให้แฟนคลับมาตอบคำถามนี้
ช่วยกัน ช่วยกันตอบช่วยหนูตอบ
ช่วยกันตอบ ใช่แล้วค่ะ
ว่าจะมีใครตอบว่ายังไงบ้าง
ใช่เพราะหนูก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงแล้ว <chuckles>
เอาเพิ่นถามว่าจั่งใด
แม่ต้องอะไรนะ หัดพูดหัด
หัดให้ลูกพูดไทยบ้างนะคร
อืม ใช่
ั บ อ้าว แล้วอีหล่าบอกแฟนคลับอีหล่าว่า
ตอบช่วยแหน่เด้อจ้า
ตอบให้หนูแหน่ ตอบเพิ่นแหน่ ตอบเพิ่นช่วยหนูแห่น่
ใช
ว่าสิพากันตอบเพิ่นว่าจั่งใด
แม่นแล้ว
โอเคบ่
โอเคจ้ะ
ตอบให้หนูแหน่เด้อจ้า
จ้ะ <chuckles>
<laughs> หนูตอบหลายเทื่อแล้วแม่นบ่
หลาย หลายจนบ่รู้สิตอบจั่งใดแล้ว
แม่นบ่
จนแฟนคลับได้ยินคำที่หนูเว้าออกมาให้คำถามนี้หลายกว่ารอบแล้ว
อิหยังหลายกว่ารอบ
แบบเขาได้ยินหนูเว้าคำเดิมเดิมนะ
อืม
หลายรอบ
หลายคักบ่
หลายคัก
อืม
โอเคจ้ะ
<laughs> อิหยังคือโอเค
ส่ำนี้ล่ะ ส่ำนี้ล่ะ หนูบ่มีอิหยังสิเว้าแล้ว <chuckles> บ่มีหยังสิตอบแล้ว มันตอบหลาย หลายรอบหลาย
ตอบ ตอบหลายรอบหลาย แต่ว่าแม่ก็ยังเอามาถามคือเก่า เพราะว่าเพิ่นก็ยังถามคือเก่า
แม่น แม่นแล้ว
เพราะหยัง เพราะยังมีคนบ่เซาถาม แม่ก็เอามา
แม่น
มาบอก เพราะว่าบางทีเราลงคลิปไปแล้วเพิ่นบางคนก็ไม่ได้ดูก็มีแม่นบ่ล่ะ
ใช่
อืม ก็นั่นล่ะ
หรือคลิปที่เขาเห็นหนูมีแต่พูดอีสานก็ได้
คลิป คลิปนี้เปิดให้แฟนคลับตอบคอมเมนต์แทน
ใช่แล้ว
ตอบให้หนูแหน่เด้อจ้า
จ้ะ
จ้า
บ๊ายบาย
จ้า ขอบคุณเพิ่นพร้อม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณล่วงหน้าที่ตอบแทนหนู
แม่นแล้ว
<laughs> ขอบคุณจ้ะ
บ๊ายบาย
มาช่วยกันตอบให้อีหล่าแหน่เด้อ
จ้ะ
อีหล่าเมื่อยตอบแล้วบ่
แม่น <chuckles>
<laughs> ขี้คร้านเฮ็ดงานแล้วสิ ขี้คร้าน ขี้คร้านตอบคำถามแล้วบ่
แม่นขี้คร้าน มัน มันเป็นคำถามที่แบบ
มาดู๋
ได้ยินซุมื้อ เว้าง่ายง่าย
มาดุมาบ่อย
มากด้วย
ไป
จ้ะ บ๊ายบาย